สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมา รีวิวเจ้าตัว PowerStation ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เป็น PowerStation แบบ สามร้อย วัตต์นะครับ ที่ผมเนี่ยเอามาใช้ ชาร์จแบตเล่นเกม แล้วก็เปิดพัดลมไปด้วยนะครับ โดยพัดลมที่ผมเปิดใช้เล่นเกมประจำนะครับ ก็จะเป็นพัดลมตัวนี้นะครับ เป็นชาร์ป ชาร์ป สิบหก นิ้วนี่ตัวนี้นะครับ ก็แค่นี้ก็เย็นสบายแล้วครับ เอาไปเล่นนอกบ้าน เอาไปเล่นตรง ม้าหินอ่อนนะครับ เปิดพัดลมไปเล่นไปนะครับ โดยที่ก็เสียบปลั๊ก เอ ซี ธรรมดานะครับ แล้วก็เสียบชาร์จแบตเล่นเกม Type C ไปด้วยนะครับ กับเจ้าตัว ROG Ally ครับ เล่นไปเพลินๆ เอะเปิดพัดลมเย็นๆ โอ้ สบาย ชีวิตนี้อะไรจะสบายขนาดนั้นนะครับ เอาไปเล่นที่สวนบ้าง เอาไปเล่นที่หน้าบ้านบ้างหลังบ้านนะครับ ไปเล่นบ้านเพื่อน เอาไปเล่นที่ทำงาน ไปเล่นที่โอ้ สารพัดนะครับ สบายมากๆ โดยที่ผมลองเล่นไป สอง ชั่วโมงกว่าๆ เปิดพัดลมไปด้วย แล้วก็ชาร์จแบตไปด้วย สอง ชั่วโมง ยังไม่หมดนะครับ ผมบอกเลยว่ายังไม่หมด เพราะว่าลองเสียบพัดลมอย่างเดียวนะครับ ลองเสียบพัดลมอย่างเดียวเนี่ย เปิดเบอร์สามเนี่ยได้ประมาณเกือบเกือบเจ็ดชั่วโมงเลย นะครับ เกือบเจ็ดชั่วโมงเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคำนวณแล้วเนี่ยผมว่าเล่นได้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมง โดยที่เปิดพัดลมไปด้วยนะ เล่นได้ สามสี่ ชั่วโมงนะครับ ถึงเจ้าตัวนี้ถึงจะหมดนะครับ แต่ต้องดูด้วยนะว่าคุณเล่นเกมแรงหรือเปล่า ถ้าเล่นเกมแรงมากนะ ไอตัว ROG Ally เนี่ยก็สูบ สูบเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ลองเล่นเกมกลางๆเบาๆนะครับ ก็เล่นได้ยาวๆสบายๆนะครับ อ่า โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจเจ้าตัว PowerStation ตัวนี้ครับของ Yoobao นะครับ รับรองว่ามีมาตรฐานแน่นอน นะครับ ไฟเกินมีปัญหามันจะตัดทันทีนะครับ เพราะผมก็เคยประสบปัญหานั้นไปแล้วครับ ลองเสียบไปแล้วครับ ไฟเกินนะครับ คำนวณผิดไปนิดนึงนะครับ เสียบปลั๊กแล้วไฟเกิน มันตัดทันทีเลยนะครับ อันนี้ดีมากๆนะครับ สุดยอดเลย ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ใต้ล่างคลิปครับ